สหรัฐกำลังเผชิญวิกฤตชัตดาวน์รัฐบาลหรือไม่ ประเด็นนี้กำลังร้อนแรงขึ้น เรื่อยๆ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ตัดสินใจพบปะผู้นำระดับสูงของทั้งพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันในสภาคองเกรส ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสิบแปด ตามเวลาสหรัฐ ซึ่งเป็นการหารือเรื่องการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลก่อนกำหนดเส้นตาย วันที่ สามสิบ กันยายน เพื่อป้องกันไม่ให้หน่วยงานรัฐบาลต้องหยุดทำการหรือชัตดาวน์ที่อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและชีวิตประจำวันของประชาชน แต่ที่น่าสนใจคือทำไมประธานาธิบดีทรัมป์จึงต้องตัดสินใจพบปะผู้นำสองพรรคในขณะนี้ ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีทรัมป์เคยยกเลิกการประชุมกับแกนนำพรรคเดโมแครต ในสภาคองเกรส เนื่องจากเขามองว่าการประชุมดังกล่าวจะไม่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเขาจึงเปลี่ยนใจในขณะนี้ คำตอบอาจจะอยู่ที่ความดันรุนแรงจากตลาดที่กำลังจับตาดูแนวโน้มชัตดาวน์ของรัฐบาลสหรัฐในช่วงสิ้นเดือนนี้ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักพลาดไปก่อนหน้านี้วุฒิสภาสหรัฐได้ปฏิเสธข้อเสนอทั้งของพรรครีพับลิกันและเดโมแครต ในการจัดสรรงบประมาณเพื่อให้รัฐบาลกลางสามารถดำเนินการต่อไปได้ชั่วคราว ซึ่งสถานการณ์นี้ทำให้สภาคองเกรสเผชิญกับเส้นตายในวันที่ สามสิบ กันยายน ในการอนุมัติงบประมาณเพื่อให้รัฐบาลสามารถดำเนินการต่อไป ประธานาธิบดีทรัมป์ได้อธิบายถึงเหตุผลที่เขายกเลิกการประชุมกับพรรคเดโมแครตก่อนหน้านี้ว่า หลังจากที่ได้ทบทวนรายละเอียดของข้อเรียกร้องที่ไม่จริงจังและไร้สาระจากพรรคเดโมแครตฝ่ายซ้ายหัวรุนแรงเสียงข้างน้อยในสภาที่ต้องการแลกกับคะแนนเสียง เพื่อให้ประเทศอันรุ่งเรืองของเรายังคงเปิดดำเนินการต่อไป ผมจึงตัดสินใจว่าไม่มีทางที่การประชุมกับบรรดาผู้นำในสภาคองเกรสของพวกเขาจะก่อให้เกิดประโยชน์ได้เลย แต่ที่นี่คือจุดที่เกิดความขัดแย้งประธานาธิบดีทรัมป์ได้วิพากษ์วิจารณ์พรรคเดโมแครตว่า พวกเขากำลังขู่ที่จะปิดรัฐบาลสหรัฐ เว้นแต่จะได้งบใช้จ่ายใหม่กว่า หนึ่งล้านล้านดอลลาร์ เพื่อดำเนินโครงการต่างๆต่อไปเช่นการให้บริการสาธารณสุขฟรีแก่ผู้อพยพผิดกฎหมาย ค่าใช้จ่ายมหาศาล บังคับให้ผู้เสียภาษีต้องออกเงิน สนับสนุนการผ่าตัดแปลงเพศสำหรับผู้เยาว์ ให้มีรายชื่อผู้เสียชีวิตอยู่ในบัญชีรายชื่อเมดิเคด อนุญาตให้ผู้อพยพผิดกฎหมายที่เป็นอาชญากรขโมยสิทธิประโยชน์ของผู้เสียภาษีชาวอเมริกันจำนวนหลายพันล้านดอลลาร์ พยายามบังคับให้ประเทศเรากลับมาเปิดพรมแดนให้อาชญากรและคนจากทั่วโลกเข้ามา อนุญาตให้ผู้ชายลงแข่งในกีฬาสำหรับผู้หญิง และให้มีการผ่าตัดแปลงเพศสำหรับทุกคน คุณคิดยังไง ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่า ทัศนคติ และนโยบายฝ่ายซ้ายหัวรุนแรงเหล่านี้ทำให้ผมชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีรวมทั้งในเจ็ดรัฐสมรภูมิ และยังชนะคะแนน popular vote จากประชาชน ด้วยชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์อย่างถล่มทลาย แต่ที่น่าสนใจคือทำไมเขาจึงยังคงตั้งตารอที่จะได้พบกับพรรคเดโมแครต หากพวกเขามีความจริงจังเกี่ยวกับอนาคตของประเทศ ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่า เราต้องทำให้รัฐบาลเปิดดำเนินการต่อไปและออกกฎหมายเหมือนกับผู้รักชาติที่แท้จริง ไม่ใช่จับพลเมืองอเมริกันเป็นตัวประกันทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพวกเขาต้องการให้ประเทศที่รุ่งเรืองของเราถูกปิดตัวลง คำถามสุดท้ายประธานาธิบดีทรัมป์จะสามารถบรรลุข้อตกลงกับพรรคเดโมแครตเพื่อป้องกันชัตดาวน์ของรัฐบาลหรือไม่ และคุณคิดว่าพรรคเดโมแครตควรยอมรับเงื่อนไขของประธานาธิบดีทรัมป์หรือไม่ ขอให้แสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง